ร้อนๆแบบนี้เรามาหาอะไรทำแก้ร้อนกันดีกว่าค่ะทุกคน วันนี้นะคะครูส้มมีมาแก้ร้อนด้วย2อย่างนี้เลย นั่นก็คือน้ำแข็งกับผ้าเย็นนะคะ เราจะมาทำอะไรกัน
วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
อันดับแรกนะ ร้อนมากเลยอะ แน่แล้วก็ สดชื่นนะคะ สดชื่น สดชื่นมาก
เสร็จแล้วครูส้มก็จะเอาน้ำแข็ง มาถูแต่ว่า <laughs> ไม่ได้มาถูตัวนะทุกคนจะมาถูเสื้อนี่จะให้ดูใกล้ๆ ทุกคนเห็นคำว่าโอเคไหม
ครูส้มจะเล่นมายากลให้ดู นี่นะ โอเคนะ ดูนะมันจะมีอะไรโผล่ขึ้นมา ดูดิ คนเห็นคำว่าอะไรอะ ทุกคนเห็นคำว่าอะไรไหมเนี่ย เย็น นี่เลย เห็นไหม TikTok โอเค ใครเห็นบ้าง TikTok โอเค เป็นไง มายากลครูส้ม เลิศไหม ทำไมไม่เปิดแอร์ใช่ไหม ไม่ใช่เลยหรอก อยากจะมาทำวันนี้ให้ดูเฉยๆ